สวัสดีค่ะไทยนิยมคามสวยนะคะแม่สวยสกลนครโอ้ผ้าที่คุณแม่เอามาพาดอยู่นี้นะคะเป็นผ้าสี่ตะกอลายลูกแก้วค่ะมาใหม่ล่าสุด ขายหน้าร้านพันสองไม่พอขายนะคะอันนี้ของยืมของคุณแม่ละมุนนะคะคุณแม่ละมุนโอนเงินมาแล้วยังไม่ได้แพ็คของให้มีแต่ไปบุญไปบุญนะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ของคุณแม่ละมุนลายเดียวกันกับคุณแม่ละมุนมันมีสองผืนเนาะ
ใช่
มันมีอยู่สองผืนท่านใดจะ เอฟ เอฟ ได้เลยนะคะสี่ตะกอลายลูกแก้วค่ะผืนละเจ็ดร้อยบาทนะคะ ของแม่ละมุนเนี้ยเป็นหนึ่งผืนแล้วเหลือหนึ่งผืนที่อยู่ในคอคุณแม่ของแม่ละมุนจัดเก็บให้แล้วนะคะเจ็ดร้อยบาทสี่ตะกอลายลูกแก้วค่ะโอ้เข้ากับตุ้มหูคุณแม่เลยจุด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 นะ วันนี้ผ้าดักแด้นะคะที่คุณแม่จะมายกอยู่นี้นะคะ เป็นคุณแม่หมักโคนให้ท่านเรียบร้อยแล้วนิ่มมากพลิ้วมากจากราคาพันสองเหลือสี่ร้อยห้าสิบเช่นเคยค่ะ ยกเลยนะคะยกเลยสองผืนค่ะ ลายรวงผึ้งค่ะตัวนี้สีมะเหมี่ยวนิ่มมากคุณแม่ขออนุญาตบิคลี่ออกมานะคะ เรารู้กันหนึ่งเมตรคูณสองเมตรนะคะ ตัวนี้จะนิ่มมากพลิ้วมากนะคะพลิ้วมากๆเลย ลายนี้มีสองผืนค่ะพลิ้วมากเลยมีสองผืนนะคะสี่ร้อยห้าสิบบาทเอฟไปเลยนะคะผ้านิ่มหมักโคนเรียบร้อยค่ะ มีสองผืนค่ะต่อมาค่ะหัวใจร้อยเรียงเป็นหนึ่งเดียวหัวใจตัวนี้นะคะ เชิงจะเป็นมะเหมี่ยวข้างล่างจะเป็นหัวใจนะคะสวยงามมากเป็นพญาเต่างอยนะคะเห็นไหมคะขาเต่าคันแงบๆนะ มีผืนเดียวลายนี้ค่ะ ลายนี้มีผืนเดียวค่ะสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อมาโอ้โหตัวนี้หมักโคนเรียบร้อย ตัวนี้หมักโคนแล้วนะคะสีเปลือกไข่ค่ะ สีเปลือกไข่นะคะสีเปลือกไข่ค่ะ สีเปลือกไข่นะคะสีเปลือกไข่สวยงามมาก ผิวมากนะคะสี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะผิวมากสี่ร้อยห้าสิบค่ะ โอ้ตัวนี้สีบลูยีน บลูยีนตัวนี้มีสองผืนนะคะลายหัวใจกับเอส ลายนี้ขายดีนะคะเป็นลายใหม่นะคะลายพระราชินีลายพระราชทานมาใหม่นะคะ เป็นหัวใจกับตัวเอสนะคะเป็นลายใหม่นะคะ มีสองผืนนะคะพลิ้วมากมีสองผืนพลิ้วมากค่ะพลิ้วมาก พลิ้วมากค่ะพลิ้วมาก ค่ะพลิ้วมาก พลิ้วมากเลยนะคะพลิ้วมากๆเลย ตัวนี้เป็นสี สีน้ำตาลนะคะน้ำตาล น้ำตาลพาสเทลสวยมากค่ะลายนี้สวยนะเพิกเนาะ
จ้ะ
น้ำตาลพาสเทลสวยมากเลยนะคะ ออกสีเทาๆนะคะเทาๆเงินๆค่ะเหมือนสีรถเบนซ์นะ
ค่ะ
ค่ะบอลเงินนะ สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ สองผืนนี่สีเดียวกัน โอ้ลายเดียวกันกับเมื่อกี้นี้เนาะลายเดียวกันสีเดียวกันมี มีอยู่สองชุดค่ะมีอยู่สองชุด กองตัวนั้นเลย แยกออกไปโอ้ตัวนี้สวยมาก หนักหนักตึ้งเลยนะคะตัวนี้หนักหนักหนักตึ้งเลย ค่ะโปรโมชั่นเช่นเดิมค่ะเลือกเลยนะคะเสื้อผ้า สวยงามมากๆเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงโปรโมชั่นอยู่นะคะ โปรโมชั่นอยู่นะคะ โปรโมชั่นอยู่นะคะ จากพันสองนะคะ ตัวนี้มีปุกปุยเห็นไหมคะ สวยมาก ตัวนี้ปุกปุยทำยากนะคะ สวยมากเลยนะ มีปุกปุยสวยมากทำยากมากนะปุกปุยโอ้งามงาม สี่ร้อยห้าสิบมีปุกปุยงามนะเพื่อนนะ เรียวมากสวยมาก
ลายสวย
สี่ร้อยห้าสิบบาท ค่ะ ตัวนี้ก็มีปุกปุยแต่เป็นสีส้ม โอ้โห คัดคุณภาพไหม เอฟ ซี ได้ เอฟ กัน ค่ะ ได้ เอฟ กันเลยค่ะ สวยงาม มีสองผืนนะคะ ที่คุณแม่ยกนี่มีสองผืนหนึ่งเม็ดคูณสองเม็ดมีสองผืนค่ะ หนึ่งเม็ดคูณสองเม็ดมีสองผืนนะคะ ที่ยกยกเนี่ยค่ะ สองผืนหมดเลยนะคะลายโซ่เสน่หาค่ะ ตัวนี้ก็มีปุกปุยนะคะ แต่มีปุกปุยสั้นกว่าตัวนั้นนะคะ สองเม็ดค่ะ มีตัวเอสนะคะ เป็นโซ่เสน่หาจะสวยมาก นะคะ เอฟ ได้เลย โอ้ตัวนี้สีเขียวเหนียวซับมีผืนเดียว เขียวเหนียวซับมีผืนเดียวนะคะ มีผืนเดียวสีเงินสวยมาก เงาเหมือนไหมเลยค่ะ เอฟ เลยนะคะ สีเขียว เขียวเงินค่ะ ตัวนี้เขียวเงิน เขียวหยกนะ เขียวหยกนะ เขียวหยก เขียวเงินค่ะ ต่อมาเป็นสีชมพู ชมพูลายนี้มี มีหนึ่งผืนค่ะ ชมพูเงินนะคะ ชมพูกีบบัวเงินนะคะ สวยมาก สี่ร้อยห้าสิบ ที่คุณแม่กำลังยกนี่เป็นผ้าดักแด้ทั้งหมดนะคะ ดักแด้คัดคุณภาพมา ดักแด้คุณภาพมาทั้งหมดเลยนะ ตัวนี้ก็เป็นชมพูค่ะ ลายนี้มีสองผืน มีปุกปุยสวยมาก โอ้โห ปุกปุยสวยมาก ปุกปุยสวยมากนะคะ สวยมาก ปุกปุย สวยมากๆเลย สวยมากๆเลยนะ สวยมากๆเลยค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาท สวยมาก มีสองผืนค่ะ มีสองผืน มีสองผืนนะคะ มีสองผืนค่ะ มีสองผืนนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นสีตุ๋ยนะคะ เป็นสีตุ๋ยลายโซ่เสน่หาค่ะ งามมาก แล้วก็มีกำแพงเมืองจีนด้วย งามมาก สวยมาก มีปุกปุยด้วยนะคะ อันนี้ค่ะแต่ปุกปุยมาให้ สวยค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ ลายนี้มีสองผืนค่ะ ลายนี้มีสองผืนนะคะ ลายนี้มีสองผืนค่ะ สวยมากเลยค่ะ มีสองผืนนะคะ โอ้โห สีเหลืองนะ หลงเหลือมาหนึ่งผืนค่ะ มีปุกปุยสวยมาก สีเหลืองดอกคูณนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ เหลืองดอกคูณค่ะ สี่ร้อยห้าสิบนะคะ ตัวนี้สี สีไพลสวยมาก สวยมากๆเลยนะคะ มีสองผืนหมักคนแล้วเรียบร้อย ลายพระราชทานใหม่ค่ะ ตัวนี้สวยมาก สวยมากๆเลยค่ะ มีสองผืนนะคะ ลายนี้มีสองผืนค่ะ ลายเดียวกันแต่ตัวนี้เป็นสีมะเหมี่ยวค่ะ ลายเดียวกันตัวนี้เป็นสีมะเหมี่ยวนะคะ
พี่สวยอ่าเดี๋ยวพี่เขาโอนมาให้กุ้งเดี๋ยวกุ้งจะมาโอนให้พี่นะคะเขากำลังเขาเอาแล้วค่ะตกลงกันแล้วขอบคุณค่ะ
ได้ได้ ได้ค่ะ ค่ะลูก สีมะเหมี่ยวค่ะ ลายขอและก็ลายหัวใจร้อยเรียงเป็นหนึ่งเดียว ลายพระราชทานใหม่ค่ะ สวยงามมากค่ะ สวยงามมาก สวยงามมากๆเลยนะคะ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองค่ะ ผืนสุดท้ายคืนนี้นะคะผืนสุดท้ายในคลิปนี้ค่ะ สุดท้ายในคลิปนี้แล้วนะคะ สุดท้ายในคลิปนี้แล้วก็ สิ้นสุดคลิปนี้นะคะเหลือผืนเดียว ค่ะหมดแล้วนะคะผ่านไป ผ้าดักแด้นะคะสี่ร้อยห้าสิบที่คุณแม่ยกวันนี้นะคะ เอฟ ซี ท่านใดสนใจแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลยนะคะ ผืนนี้ยังเหลืออยู่อีกหนึ่งผืนนะคะ ของของละมุนรับไปแล้วหนึ่งผืนคุณแม่จัดเก็บให้แล้ว ยังไม่ได้ส่งให้นะคะแต่น้องโอนเงินมาเรียบร้อยแล้ว ยังเหลืออีกหนึ่งผืนอยู่ในตัวคุณแม่นี่ราคาเจ็ดร้อยบาทนะคะ เอฟ ซี ท่านใดสนใจแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลยนะคะ ศูนย์แปดหนึ่งค่ะสามแปดศูนย์สี่สามสามแปดตัวนี้สี่ตะกอลายลูกแก้วนะคะ มายกอันนี้เอาไว้ตัด วางตัวนี้ สี่ตะกอลายลูกแก้วนะคะ เอฟ ซี ท่านใดสนใจผ้าผืนไหนลายไหนวันนี้คุณแม่ลงคลิปแรกเป็นผ้าคลุมไหล่ เอ เอ Premium นะคะห้าร้อยแปดสิบ หลายท่านบอกว่าเอ๊ะทำไมวันนั้น ยกห้าร้อยยี่สิบวันนั้นวันเกิดลูกชายนะคะเรามายกให้นะคะให้ให้ทำบุญให้ลูกชายเนาะทำบุญแบบให้ให้ลูกชายแบบเสริมเสริมเขาเรียกว่า คืนกำไรกับ เอฟ ซี ในวันเกิดลูกชายนะคะ อันนั้นก็ขาดทุนเลยล่ะค่ะแต่ว่าวันนี้ก็อยู่ในราคาโปรโมชั่นนะคะห้าร้อยแปดสิบนะคะเข้าไปดูได้เลยดูย้อนหลังเข้าไปได้เลยนะแล้วก็อีกคลิปหนึ่งก็จะเป็นกระเป๋าเนาะกระเป๋านะคะจากราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าเหลือใบละหนึ่งร้อยหกสิบเหลือใบละสองร้อยเหลือใบละสองร้อยห้าสิบ แล้วก็มีย่ามหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าคุณแม่โปรโมชั่นท่านอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบ ย่ามสามร้อยเก้าสิบเก้าโปรโมชั่นท่านอยู่ที่สองร้อยห้าสิบผ้าถุงดักแด้พันสองโปรโมชั่นท่านอยู่ผืนละสี่ร้อยห้าสิบนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะกราบขอบคุณ เอฟ ซี สายบุญคืนนี้ไม่มีไลฟ์สดนะคะไม่มีไลฟ์สดพบกันไลฟ์สดในคืนวันอังคารนะคะกราบขอบคุณและกราบสวัสดีวันนี้คุณแม่ไปทำบุญค่ะ ไปทำบุญพระป่าได้ยอดพระป่าแสนกว่าบาทนะเอาบุญมาฝาก เอฟ ซี สายบุญนะคะ สวัสดีค่ะ